ครับวันนี้อาจจะมีโฆษณารบกวนหน่อยครับแต่ผมปิดอินเทอร์เน็ตแล้วครับรำคาญพวกที่เอาอัด แล้ววันนี้ผมจะมาทำสิ่งสวยงามครับ สวยงาม อดคลิปไปหนึ่งคลิปยังจะสวยงาม ฮะ ไม่ได้โดนแบนนะห่างหายกันไปนานอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้พี่ผมหน่อย โอ้ยใช้ชีวิตสายไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้ใช้ได้อยู่ ยับ แล้วก็เบล เฮ้เฮ้สายซ้อนกัน มีหม้อออกมานิดหน่อย เห็นป่ะ เฮ้ ขยับอึ๊บ ปุ่ม ฟิต้าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างไฮดรอลิก เช่นไฮดรอลิก แล้วผมจะลงคลิป แต่คงอีกนาน แล้วผมมาลง เหมือนเครื่องยนต์อ่ะ เออ <laughs> สั่นแรงแล้ว นี่เนี่ย เครื่องยนต์กำลังเร่งเครื่อง เครื่องยนต์ เครื่องยนต์มันสั่น มันสั่นในผิดปกติอ่ะ สั่นแรงเกินไป สั่นแบบผิดปกติอ่ะสั่นแรงอ่ะ แบบสั่นแบบเหมือนไม่มีชีพจรอ่ะ มันก็สามารถวนซ้ำกันได้ เอามาติดกันก่อน เขาก็เอาสายนี่มามันบล็อกเบรได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำระเบิด ทุยล็อกระเบิดไม่ได้หรอก นี่เนี่ย ได้แล้ว <laughs> เดียวเดียวแต่ปุ่มกดเดียวแต่ที่กดแต่ไม่เดียวสวิตช์ เอาละ เออ เครื่องยนต์ ได้อยู่แล้ว ว้าว เครื่องยนต์ยี่ห้ออะไรเนี่ย อุ้ย โอ้มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะ ไลน์แมนนี่ไม่พ้นเลย เห็นป้าไลน์แมนอะ โฆษณาประจำอะประจำปี slow motion ได้ โอ้ชอบปู ยังไม่เสียอีก มันเหมือนเครื่องช็อตอะ นวดเอานวดคนอะเดี๋ยวลองมานวดคนดู คนเขาน่าจะชอบนะครับนวด นวดนวดคนเขาน่าจะชอบ ที่แรกที่มัดที่แรกที่อัพ ยังไม่ทันได้พูดเลย เฮ้ยโหด โหดจัด โหดจัดเลย อ่าอ่าเดี๋ยวกระตุ้นหัวใจให้ อ่าเดี๋ยวกระตุ้นหัวใจให้มันจะสายสิ ไอ้เครื่องเนี่ย อ่ากระตุ้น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 นี่ตา ว้าวกระตุ้นกระตุ้นสมอง กระตุ้นสมอง เนื้อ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 เล่นไหลอยู่เนี่ยอ๋อ คนตายเขาก็ต้องกระตุ้นหัวใจเนี่ยนั่นแหละ Deep water จำได้เลยว่าถ้าเราถือเนี่ยมันก็จะสายไปสายมาแล้วก็ ต้องหัวคน อันนี้ผม slow อยู่นะครับ slow สองล้าน slow สองล้านสองล้านเปอร์เซ็นต์ อันนั้นแบบไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว อ่ากระตุ้นหัวใจอ่ะโอ้โอ้ ให้กระตุ้นหัวใจ เออ มันจะได้ขึ้นมาโห โอ้ โห โห อุ้ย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  กล้ามเลือดอะไรกระตุ้นหัวใจมีใจก็ต้องมีวายมีหัวใจวายตาย กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น กระตุ้น โอ้ กระตุ้นไม่พ้นเลยครับพ่อแม่คุณอยู่ไหนครับลืมไปแล้วว่ามันตาย ทุยจะมาทำไอ้สิ่งสวยงาม มาทำเล่นๆได้ของดี ได้ของดีก็มาโอ้ กระตุ้นหัวใจ แล้วก็กระตุ้นโอเค ไม่เริ่มสิ่งสิ่งสวยงามกันเลยดีกว่า อ่าไปเริ่มสิ่งอันสวยงามเลยดีกว่าเฮ้ย อ่าสิ่งอันสวยงามนะ ซึ่งเราจะทำให้มันสวยงามอะไรก็ได้นะแล้วก็ ทำเป็นคลื่นแบบคลื่น คลื่นไม่ใช่คลื่นวิทยุนะ คลื่นสึนามิแบบโดยการใช้พิตัน อย่างที่ผมออกแบบไปที่มันเวอร์ซ้ำไปเรื่อย ปืนไม่ควรได้เดี๋ยวจะมาอธิบายคร่าวๆกับสายไฟนิดดึงนะครับใช่ไหมไม่ใช่ อู้ โอ้ย ก็คือ ผมขอบอกกันเลยบางคนไม่รู้ส่วนมากเลยนะ นะฮะสังเกตนะ ของที่อยู่ใกล้มือของเขาเนี่ยเวลาเรากดอ่ะเขาจะหยิบของที่อยู่ใกล้ตัว ถ้าเขาปล่อยเราอยากให้เขาหยิบของเนี่ยเขาจะหยิบของใกล้ๆนะ ไม่ใช่อันนี้ เขาจะหยิบของใกล้ๆเนี่ย บางทีมันอาจจะมีบั๊กอยู่ไกล เอ๊ะกี่อะไรวะ กดกดปั๊บหายหัวไปเลย อ่าเขาจะหยิบของใกล้ๆก่อนแล้วจากนั้นเขาก็ค่อยๆไปหยิบของไกลๆครับ อ่าเขาไปหยิบของใกล้ๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปหยิบของไกลๆ นี่ และก็ใกล้ๆมือเขาอีก ครับ นี่แหละผมก็เลยว่าเป็นทฤษฎีที่เขาจะชอบหยิบของใกล้ๆตัว ซึ่งมันตรงตาม จ้องหน้ากัน เดี๋ยวก็มีเรื่อง เดี๋ยวผมมีวิธี ใช้เชือก อยากหลายคนเนี่ยรู้อยู่ว่าอยากทำโซ่แต่ทำโซ่ไม่เสมอจริงสักที ก็คือเอ่ออันดับแรกเป็นที่หมวดดาบ อะไรวะ ที่ผมไม่หยิบอะไร ไม่หมวดดาบแล้วก็เลือกอันนี้มา นี่นี่มันจะเป็นโซ่อย่างนี้ใช่ไหม หยุดแล้วก็ถ้าเราจับด้านนี้มันจะดึงทั้งอันใช่ไหมครับถ้าเราจับด้านนี้มันก็จะดึง แล้วพอเราปล่อย เป็นโซ่เลยเป็นเป็นโซ่เลยนะ เอโซ่ ไม่ใช่เอโซ่ เอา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  ไม่ ไปล่าคนมาให้ฉันหน่อย ไปล่าคนมาให้ฉัน โถ่เอ้ยไม่ถึง มันมัน นี่นี่เธอ ไปลากคนมาให้ฉันหน่อยขอบคุณที่ใช้บริคี อีกคนนึงล่ะ เออเธอไม่จับล่ะ อีกคนนึง เอาล่ะ ผมปรับเป็นสโลว์ก่อนขี้เกียจปรับลบเลือด เอาละหยุดหยุด ถ้าเราอันฟรีนะ และอันนี้ก็อันฟรีนะมันก็จะกลายเป็นโซ่ทันทีเลย มันจะกลายเป็นโซ่อุ้ยเสียงกระดานตกนะ เดี๋ยว อ่าคลิปนี้ ผมจะมาทำสิ่งอันสวยงามและผมก็จะอธิบายทุกคน อันนี้ผมลงมัดไม้เฉย ผมจะทำจอคอมไหมครับ อุ้ยเปื้อนเลือดหมดเลย หมุน <coughs> หมุนแอร์ <coughs> เอาล่ะคลิปหน้าเขาเจอใหม่ครับบ๊ายบาย